พากันไปขุดไปโน้นเสียบ่ลูก
บ่ครับว่าว่าได้ไปจักเที่ยเนี่ยครับ
น้ำมึงไหลเข้าป่าบ่ขัดอยู่
โอ้เข้าไปแล้วปานเนี่ย
น้ำเขาเจ้าเลย
ว่ามือผมว่านั่นน่ะเป็นตาไป พอพอพอน้ำพอแล้ว
เอา
พอแล้ว
ที่เป็นอยู่บ่
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ดิ้นดึก
เลี้ยเนี่ยหายซื้อบ่
หืม
หายซื้อบ่
ปัดโถ
ขายบ่เป็น
หกพัน
เออขายเป็นบ่หันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
แล้วนี่หกพัน
เอาคีเบอร์ไปนำบ่ครับ
บ่ครับตัวน้อยๆนี่บ่
แม่นขี้เป็นอยู่
ไม่ใช่ดอก มันสร้างสิได้เบิ่งปลาแถวมัน
<laughs>
คอยดึกกันตอนที่แรกมันก็เป็นตาเอาอยู่เด้ นึกนึกไว้อยู่นะ
นึกนึก
เออตึงไว้ตึงไว้เออตึง เอาทางเจ้าของไปนะ
นั่นแหละพี่ด
พอสั่งกับพระเกษตรน้ำนี่โอ้ย
ของผมแห่งติดมองเหมือนตัว
เออ
ไป เบ็ดไปของเขามองไว้โอ้ยหลุดถิ่มซ้ำ
ำนะ
เออ เออเออคอยคอยยางเด้อเฮียนมันมืนเด้อ นั่งลงเออ ดึงมา ดึงดึงขึ้นเทิงอันนั้นเลยเด้อ
โอ้ยตัวนี้ถอด เนี่ยไปเลย
โอ้ย เร็วเร็วเร็วขึ้นเลี้ยงเออ
งามอยู่
งามอยู่
โอ้ยมันก็ซ้ำนี่เนาะปลามันแล่นอยู่นี่ไหม
กูรู้ว่าซ้ำนี่กูดึงแม่งเลยโทรศัพท์มันรับซับใหม่แล้ว
โอ้ดึงเสียงครับเสียงมัน
อืม
ที่มันขาด
เออ
ผมว่าผมว่าแล้วมันบ่มีตัว
คอยว่าก็ลงมาที่แรกก็มันบ้อนอยู่หั่นเด้อเออคอยเลยนั่งอยู่นี่เลยคอยยังสั่ง
โอ้โหหลุดออก
นั่งเห็นหยัง
หมุนสายมันเก็บสายมันนะ
เก็บเก็บสายมานำครับ
มันน้ำ
จิ้มจู้ได้บ่จิ้มจู้ได้บ่
มาจูมาเจอตัวตัวตัวทอด
นี่ละทำนี่ละ
จิ้มจู้ได้บ่จิ้มจู้ได้บ่
มาเลยมาเลย
ปลากำลังจับขู่เลย
เออ
แม่นบ่ครับสีลายๆต้อง
เร็ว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 ขึ้นมาเออนี่แหละ อืมโลนี่ดอก
ๆโลกสองเลย
โล
โลกกว่าเนาะครับเนาะ